สวัสดีครับ วันนี้เฮียเฟยได้รับเมนูพิเศษจาก Enjoy K Food ใช้ผลิตภัณฑ์เกาหลีแท้ๆมาทำบิบิมบับ วันนี้ขอเป็นโอปป้าผู้อบอุ่นนะครับ วันนี้จะใช้ชามเหล็กเหมือนที่เสิร์ฟในร้านเลย วัตถุดิบหลักจากเกาหลีคือ น้ำมันงา ซอสโกชูจัง กิมจิ สแปม และสาหร่าย มาทำซอสคลุกข้าวกันก่อน โกชูจัง 2 ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทรายและน้ำมันงาอย่างละ 1 ช้อนโต๊ะคนให้เข้ากัน จากนั้นมาเตรียมเครื่องเคียง เห็ดหอม หั่นเป็นเส้นแล้วก็แคราย เอ้ย แครอทก็หั่นเป็นแท่ง ไม่ต้องบางมาก ส่วนอันนี้ซูกินี่ เป็นพืชตระกูลแตงกวาชนิดหนึ่ง ถ้าหาไม่ได้ก็เปลี่ยนเป็นแตงกวาชนิดอื่น หั่นบางแบบนี้ ปกติคนเกาหลีจะใส่เนื้อดิบ แต่วันนี้เราจะใส่สแปมแทน เป็นสูตรลดโซเดียมด้วย สแปมเนี่ยฮิตมากในเกาหลีนะครับ มาทีนี้เราจะเริ่มปรุงกันแล้ว ลวกผักปวยเล้งลวกแค่ 1 นาทีพอ จากนั้นน็อกน้ำเย็น แล้วก็รีบรีดน้ำออก ปวยเล้งของเราก็ยังสีเขียวสวยน่าทานอยู่ เราจะปรุงด้วยน้ำมันงา กระเทียม เกลือ พริกไทย เพิ่มความหอมด้วยงาขาวคั่ว เสร็จแล้วครับเครื่องเคียงอย่างแรก จากนั้นเราจะเปลี่ยนเป็นผัด เราจะผัดถั่วงอก แครอท เห็ดหอม กระบวนการจะเหมือนกันทั้งหมด คือลงผัดกับน้ำมันงา กระเทียม ปรุงรสด้วยเกลือและพริกไทย ให้เราผัดแยกเป็นอย่างๆไปนะครับ ขั้นตอนก็จะเยอะกว่าที่คิดหน่อยใช่ไหม กระทะใบเดิมนะเอามาย่างสแปม แล้วค่อยเอาไปหั่น เครื่องเคียงของเราก็พร้อมแล้ว ก่อนใส่ข้าวเฮียจะทาน้ำมันงาลงไปก่อน ใส่ข้าวและเริ่มวางเครื่องเคียง ก็อย่าใช้ตะเกียบให้คล่องเหมือนคนเกาหลี แต่รู้สึกไม่ถนัดขอเปลี่ยนเป็นถุงมือเลยแล้วกัน หยิบเอาเลยสะดวกกว่าก็เรียงหน้าตามความชอบ ใส่ซอสโกชูจังที่เราผสมเอาไว้ตรงกลาง วางไข่ดิบใครไม่ทานไข่ดิบก็ใช้ไข่ดาวแทนได้นะครับ เอาขึ้นตั้งไฟ ใช้เวลาหน่อยนะให้ข้าวก้นชามเกรียมไปเลย พร้อมเสิร์ฟแล้วบิบิมบับของเฮียเฟย หน้าตาเหมือนทานในร้านเกาหลีแท้ๆเลย ก่อนทานเฮียจะโรยด้วยงาคั่ว สาหร่ายหอมๆและต้นหอม แล้วก็ตามชื่อครับ บิบิมแปลว่าผสมคลุกเคล้า บับหมายถึงข้าว รวมกันจึงเป็นข้าวที่ผสมกับวัตถุดิบหลายๆอย่าง วันนี้เฮียดูมีความรู้มาก อาหารเกาหลีเราก็ต้องกินกับกิมจิ เฮียขอทานก่อนแล้วนะครับ อร่อยกลมกล่อมรสชาติเกาหลีแท้ๆเลยครับ ทานกับสาหร่ายแบบนี้ก็ดี อร่อยมากเพราะเฮียใช้วัตถุดิบจากเกาหลีทั้งนั้น หรืออยากจะใช้ของที่มีในตู้เย็นมาประยุกต์ใช้ได้เหมือนกัน คิดถึงอาหารเกาหลี คิดถึง Enjoy K Food นะครับ